อย่าให้กูจับได้นะว่าเป็นใครทำช่องนะ ถ้ากูจับได้มึงเตรียมตัวเลย มึงมีเท่าไหร่มึงเตรียมเสียให้กูให้หมด จะเอามึงจนไม่มีเงินเลย มึงให้กูจับได้นะ กูกำลังศึกษากับทนายอยู่ตอนเนี้ย กูยังไม่รู้นะกูจะสุ่มช่องไหนก่อน บอกมึงไว้แค่นั้นแหละ เตรียมตัวรับเลยนะพวกมึงอ่ะ อย่าให้กูจับได้ กูจับได้อีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะพวกมึงเตรียมตัวเลย จะบอกไว้ให้ อย่านึกว่าทำอะไรไม่ได้นะ ถ้ากูจะลงทุนจ้างทนายทำสักอย่าง เดี๋ยวกูแคปไว้ เดี๋ยวกูจะส่งให้ทนายกู อีโคกมีทนายส่วนตัวนะจ๊ะ <laughs> อีโคกมีทนายนะจ๊ะ อีลาวตัวนี้มีทนายนะจ๊ะ <laughs> อีที่มึงสร้าง Gmail ดีๆเนี่ยเดี๋ยวกูจัด <laughs> นะจ๊ะ กลัวเหลือเกิน กลัวเหลือเกิน ข้อยสิลองสืบๆ เบิ่งไอ้ที่ช่องที่มัน ข้อยสิสืบเบิ่งเบิดว่าช่องอีใดมันอยู่ลาว อยู่ไทยหรืออยู่เมืองนอกนี่ ถ้าอีใดพ้ออีใดอยู่ไทยก็จัดอีนั่นเลย นั่นแหละ ข้อยก็ให้สืบๆ เบิ่ง ทนายน่ะข้อยมีอยู่แล้ว เงินน่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้น ถ้ากูสิให้ตำรวจตามมึง พวกมึงน่ะ ง่ายนิดเดียว แต่กูบ่เฮ็ด กูบ่อยากเสียเวลากับพวกมึง จำไว้นะ กะโหลกเน่าๆ สู้ไว้นำ
คนดีเพิ่นบ่เฮ็ดแบบนั้นดอก
ที่กูไม่ยุ่งอะ คือกูไม่อยากไปเสียเวลา กูเสียดายเงิน กูต้องไปจ้างทนายอยู่กับพวกมึงอะ บอกตรงซะ เงินกูหายาก เลยเว้ยกูสูเนี่ย